ไปขี่โกคาร์ทเร็วๆเร็วๆไปไหมลูก สวย นู่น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  ไปขี่โกคาร์ทกันเร็ว เร็ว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 ลมมาแล้วบาสบาสลมมาแล้วบาส เร็วพายุมาแล้วลูก เร็วเร็วเร็วมาขี่เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้ขี่นะ มาเร็วโกคาร์ทเร็วขี่โกคาร์ทใครจะขี่เอาปากแก้วเอาปากแก้ว เอาปากแก้ว ไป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  นอน เร็ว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  ใครจะได้ขี่ใครจะถึงก่อน
โทรศัพท์มาด้วย
ใครจะถึงก่อนใครจะถึงก่อนอย่า บักเจ้า
อ้วนหรือเปล่า อ้วนหรือสวย
ใครจะขี่ใครจะขี่ เร็วๆเดี๋ยวฝนจะมาแล้วลูก เอาหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยลูกเอ้ยระวังเหยียบขา หลบหน่อยหลบหน่อย มาแล้วก็เบาอีอ้วนกินน้ำเนี่ย อุ้ยพายุมาแล้วค่ะ พายุฤดูร้อนมาแล้ว แม่บอกว่าจะสีว่ามันเปียกโอ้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 พาลูกกูขวมซะเนาะ
ดีดให้มันเหมือน
มันเหมือนกับเพื่อนตัวบัดนี้ เอาไปละไปละ เอาไปแล้ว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  <laughs> โอ้ยระวังเหยียบขาเด้อ ระวังเหยียบขาเจ้านะ ถอยถอยถอย
แม่ระวังมด
อยู่ใส่ ปาด อุ้ย หมู่บ้านนี่ลืม โอ้มันสีดเปียกโพดนี่ พอละเอาข้าวเหนียวขี่น้ำเนี่ย ให้เหนียวขี่ด้วย
ตุ้มนี่มันจังแลนให้เขาสวยจ้ะ
มาลงมาวิ่งเร็ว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  เอาเขาสวยอยากลงเหรอ เอามาบัดนี้เอามาบักเหนียวขี่บัดนี้ <laughs> บ่มี บัว เร็ว
มา
พายุกำลังจะเข้า มาเร็วมาเร็ว เอาไปอยากขี่แล้วดิบัดนี้ บ่อยากขี่แล้วดิบัดนี้
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เอาเอาเอา
จับพวงมาลัยดีๆดิ